จับตาเอ๊ะสสพรรคก้าวไกลจะไปอยู่ตรงไหน
ครับ ใช่
จะไปอยู่พรรคอะไรค่ะมีความเคลื่อนไหวจ้าสสทุกคนนะคะตบเท้าเข้าพรรคใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ครับเอามีข่าวมาใช่ไหม
แล้วพรุ่งนี้มีข่าวแล้วจ้าพรุ่งนี้เตรียมเปิดตัวพรรคใหม่นะคะเที่ยงค่ะคุณผู้ชมคะแต่ยืนยันงานนี้เขาบอกเลยค่ะไม่มีงูเห่าแน่นอนค่ะเออ
อ่า เออ ครับ จริง จริงนะพี่จุ๋มพูดเองนะพี่จุ๋มพูดใช่ไหม
จริงสิจ๊ะ เขาบอกมาในข่าวเขาบอกยืนยันเลยนะกระแสข่าวมาอย่างนี้พรุ่งนี้เปิดตัวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนไปอยู่พรรคใหม่กันหมด
อ๋อ ครับ อ่า มาครบเลย
มาครบคุณผู้ชมค่ะไม่มีงูเห่าแน่นอนเอาไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะนี่เลยค่ะผู้สื่อข่าวนะคะลงพื้นที่ไปเลยบอกว่ารายงานเลยบอกว่าอดีตพรรคก้าวไกลได้เผยแพร่ข่าวนะคะผ่านแอปพลิเคชันรายพรรคและนะของพรรคว่าสสที่ถูกยุบพรรคไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้นะคะได้สมัครสมาชิกใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม ครับ ครับ
สมัครครบทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะไม่ต้องกังวลจะไปกันครบจ้ะโดยในวันที่
อืม
เก้า สิงหาคมนี้สสทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนจะเดินทางไปร่วมประชุมพรรคใหม่ที่อาคารไทยซัมมิตทาวเวอร์ถนนเพชรบุรีร่วมกับสมาชิกและก็ทีมงานเครือข่ายของพรรคทั่วประเทศเพื่อร่วมกำหนดผู้กำหนดตัวผู้บริหารแล้วก็ทิศทางการทำงานของพรรคต่อไปโดยนะคะภายในเวลาเที่ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมน้องรุธค่ะ
ครับ
จะมีการแถลงเปิดตัวพรรคและก็กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อย่างเป็นทางการแล้วก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเปิดเข้ามาเลยจ้าใครสนใจสมัครนะคะเป็นสมาชิกพรรคก็เชิญเลยน้องรุธจะร่วมก็ได้นะจ๊ะสมาชิกพรรคก้าวไกลน่ะ
อ๋อ อ่า อ๋อ <laughs> ก็สามารถที่จะไปในวันพรุ่งนี้ได้เลยใช่ไหม
เออ อ๋อหน้าใหม่ไฟแรงนะเนี่ยเออเพื่อจะสนอกสนใจนะคะใครก็สนใจก็ไปสมัครได้รวมถึงนะคะบริจาคเงินได้นะคะสามารถเปิดเข้าบริจาคเงินได้ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไปผ่านทางระบบออนไลน์จ้าหลังจากนั้นนะคะในวันเสาร์ที่
อ่า ครับ
สิบ สิงหาคมทางพรรคแจ้งเลยค่ะจะมีการจัดกิจกรรมรับสมัครสมาชิกใหม่เป็นครั้งแรกนะคะพร้อมกับพบปะสสสก
ครับ อืม
และผู้บริหารพรรคชุดใหม่จ้าณสเตเดียมวันนะคะก็คืออยู่ที่ถนนบรรทัดทองของกทมนี่เองส่วนกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเดิมก็จะร่วมรณรงค์นะคะช่วยกันหาเสียงเลือกตั้งอบจ.ราชบุรีซึ่งก็มีมีการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ด้วย
ครับ อ่า ครับ
ผู้สื่อข่าวยังบอกอีกนะคะว่าวันที่ เก้า สิงหาคมนี้นะคะน้องรุธคุณผู้ชมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปอดีตสสพรรคก้าวไกลเนี่ยจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนพร้อมทั้งคณะทำงานทั่วประเทศเนี่ยจะเดินทางไปที่อาคารไทยซัมมิตเพื่อเข้าร่วมประชุมพรรคจากนั้นเวลาประมาณเที่ยงจะจะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเปิดตัวแน่นอนพรรคใหม่คือพรรคอะไรชื่ออะไรต้องติดตามค่ะนี่พลาดไม่ได้เลยนะ
เออใช่ ทุกคนอยากรู้นะ
อยากรู้มากเลยค่ะ
ว่า หลังก่อนหน้านี้มันมีชื่อพรรคออกมาคือถิ่นกระขาวชาววิไล
อ่า
ว่าจะใช่พรรคนี้หรือไม่พี่จุ๋มใช่ไหมแล้วไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเปิดตัวกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
และหัวหน้าพรรคหรือเปล่า
อ่า
นะฮะต้องจับตาพรุ่งนี้เลยนะ
ใช่